สวัสดีครับ ก็มาพบกับคุณครูนะครับ EP นี้เป็น EP แรกของช่องของคุณครูนะครับ ก็เป็นช่องที่มาขอเล่าประวัติศาสตร์ ซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกนะครับ จะมาเล่าเรื่องของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ อันนี้จะเป็น EP แรกของช่องของเราเลยนะครับ ซึ่งช่องของเรานั้นนะครับก็จะเป็นช่องที่ชื่อว่า ครูโอติดเล่าประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งติดตาม เพื่อสนับสนุนช่องประวัติศาสตร์ช่องเล็กๆ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีแรงบันดาลใจในการชอบประวัติศาสตร์ของคุณครูเองนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาเล่าพระประวัตินะครับผมของพระองค์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ทรงเป็นพระราชโอรสในลำดับที่ 28 ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหมวด นามสกุลบุญนาคนะครับผมนะ แล้วก็ที่สำคัญคือพระองค์ท่านก็ได้รับพระราชสมัญญานามนะครับ เป็นองค์พระบิดาแห่งทหารเรือไทย พระองค์ทรงวางรากฐานในการบริหารงานของกองทัพเรือ ทรงได้รับการเชิดชูในหมู่ทหารเรือ เรียกขานพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ย หรือหมอพร หรือพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทยครับ ซึ่งหลังจากที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ มีการจัดสร้างศาลาหรือศาลนะครับ หรือพระอนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทั่วประเทศมีถึง 217 แห่งนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับ อาทิเช่นมณฑลทหารบกที่ 44 ค่าย เขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรนะครับ และโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร และโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ และหาดทรายรีซึ่งเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านนะครับผม หาดทรายรีอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ตรงนั้นจะเป็นสถานที่ที่พระองค์ท่านทรงสิ้นพระชนม์ที่นั่นนะครับ ซึ่งแรกประสูตินั้นนะครับผมพระองค์ท่านทรงประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2423 เมื่อแรกประสูตินะครับ พระองค์ท่านทรง มีพระนามว่า พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับ และต่อมาก็ทรงกรมนะครับเป็นกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ และกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผมตามลำดับนะครับ จากที่กล่าวข้างต้นมาแล้วว่าทำไมพระองค์ท่านทรงเป็นพระบิดาแห่งทหารเรือไทยนะครับผมพระองค์ท่านนะครับผมทรง เข้าศึกษาในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ และเมื่อ ปีที่พระองค์ท่านทรงมีพระชันษาได้ 13 ปีนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์ท่าน ไปศึกษาต่อที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งครั้งนั้นนะครับผมพระองค์ท่านนะครับ ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ นะครับ และพระองค์ทรงเป็นนายทหารเรือแห่งราชนาวีนะครับผม ของอังกฤษนะครับในปีพ.ศ. 2536 ได้เข้าศึกษาต่อ ในวิทยาลัยทหารเรือ ของบริเตนเนียที่กรีนิชนะครับผม และในปีพ.ศ. 2439 นะครับทรงศึกษาต่อในโรงเรียนปืนใหญ่ และโรงเรียนตอร์ปิโด จนได้เลื่อนยศเป็นเรือเอกนะครับ รวมเวลาที่พระองค์ศึกษาวิชาทหารเรือที่ประเทศอังกฤษ ทั้งหมดนะครับผม 6 ปีเศษด้วยกันนะครับ และพระองค์ก็นิวัตกลับสู่ประเทศไทยในวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2443 นะครับ ทรงได้พระราชทานเลื่อนยศนะครับผมเป็นนายเรือโท ซึ่งปัจจุบันก็เทียบเท่ากับนาวาตรีนะครับ ทรงได้ เฉลิมพระอิสริยยศเป็นกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และดำรงตำแหน่งเป็นนะครับรองผู้บัญชาการ กรมทหารเรือนะครับ และทรงดำรงตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือ ในปีพ.ศ. 2449 พระองค์นะครับผมได้ปรับปรุงแก้ไขระเบียบการในโรงเรียนนายเรือนะครับ และทรงเป็นครูสอนนักเรียนนายเรือเช่นเดียวกัน พระองค์ท่านนะครับผมทรงจัดเพิ่มวิชาสำคัญ สำหรับชาวเรือนั่นก็คือ วิชาดาราศาสตร์ โกณมิตินะครับหรือพีชคณิตหรือกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือ ซึ่งนะครับก็จะเป็นการศึกษาการเดินเรือสมัยใหม่นะครับผมที่พระองค์ท่านได้ไปเรียนรู้ที่ประเทศอังกฤษมานะครับ และให้นักเรียนนั้นสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลน้ำลึกได้เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับ และทรง เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ ซึ่งทำให้พระองค์ท่านนะครับทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับผมของการศึกษา ของ โรงเรียนนายเรือหรือ การศึกษาเกี่ยวกับของทหารเรือไทยในสมัยนั้นนะครับ และพระองค์ท่านก็พระราชทานนะครับผมที่ดินนะครับผมหรือพระราชทาน พระราชวังเดิมให้เป็นที่ตั้งนะครับผมของโรงเรียนนายเรือเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 นะครับผม ทำให้กิจการทหารเรือมีรากฐานที่มั่นคงและกองทัพเรือนะครับผมได้ยึดถือวันดังกล่าว ของทุกๆปีเป็นวันกองทัพเรือไทยนะครับ นอกจากนี้นะครับทรงดำรงเป็นองคมนตรีนะครับผมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในปีพุทธศักราช 2454 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้พระองค์ออกจากราชการชั่วคราวระยะหนึ่งนะครับ จึงทำให้พระองค์ท่านได้นะครับผมศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจากตำราไทยนะครับ ก็เลยทำให้เป็นที่มาของคำว่าหมอพรนั่นเองนะครับทรงเขียนตำราสมุดข่อยด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง และนะครับทรงรักษาโรคให้กับประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดมูลค่า นะครับ ทรงคิดแต่เพียงค่าครูเท่านั้นในสมัยนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เลยพระองค์ท่านเนี่ยก็ถูกเรียกนะครับว่า หมอพรหรือพระองค์เรียกหรือพระองค์ท่านเนี่ยก็จะเรียกแทนพระองค์เองว่าหมอพรนั่นเองนะครับ ปีพุทธศักราช 2460 นะครับ ประเทศไทยนะครับผมได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 และกองทัพเรือยังขาดความรู้ความสามารถ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นะครับผมสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอนะครับผม หรือพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ กลับมารับราชการในตำแหน่งจเรทหารเรือ และดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือนะครับ และในปีพุทธศักราช 2462 ทรงได้แต่งตั้งเป็นข้าหลวงพิเศษ จัดหาซื้อเรือในภาคพื้นยุโรป เรือที่จัดตั้งนะครับผมพระราชทานนามว่า หรือเรือที่พระองค์ท่านเนี่ยทรง จัดซื้อเนี่ยได้พระราชทานนามว่าเรือรบหลวงพระร่วงนะครับ ทรงเป็น ผู้บังคับการเรือนำเรือรบหลวงนะครับ พระร่วงเนี่ยนะครับเดินทางข้ามทวีปจากสหราชอาณาจักรมายังกรุงเทพมหานครด้วยพระองค์เองนะครับ นี่ก็จะเป็นพระปรีชาสามารถ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ และในปีพุทธศักราช 2463 นะครับ ก็มีพระราชโองการเลื่อนพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขึ้นเป็นกรมหลวงนะครับ มีจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผมทรงศักดินา 50,000 นะครับ และพระองค์ท่านนะครับผมก็ยังทรงเป็นนักยุทธศาสตร์ที่เล็งเห็นถึงการไกลนะครับ พระองค์ท่านได้ทูลเกล้าพระราชทานที่ดิน นะครับ บริเวณอำเภอสัตหีบ สร้างเป็นฐานทัพเรือเมื่อปีพุทธศักราช 2465 เนื่องจากเล็งเห็นว่าอ่าวสัตหีบเป็นอ่าวขนาดใหญ่ น้ำลึกเหมาะสำหรับการฝึกยิงตอร์ปิโดมีเกาะน้อยใหญ่รายรอบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบังคลื่นลม ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับยังเป็น ที่ เรือภายนอกจะไม่ได้เห็นกองทัพเรือได้นะครับผมไม่ได้เห็นฐานทัพได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความชาญฉลาดที่พระองค์ท่านขอพระราชทานที่ดินบริเวณอำเภอสัตหีบ จนกลายมาเป็นฐานทัพเรือสัตหีบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และนะครับในวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2466 นะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนะพระองค์ท่านเนี่ย ทรงดำรงตำแหน่งนะครับผมเป็นเสนาบดีกระทรวงทหารเรือต่อจากนะจอมพลเรือ พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตนะครับผมซึ่งนับว่าเป็นตำแหน่งทางราชการตำแหน่งสุดท้าย ในพระชนชีพของพระองค์ท่านนะครับ และนะครับผมหลังจากที่พระองค์ท่านเนี่ยทรง ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการกระทรวงทหารเรือได้ไม่นานนะครับ พระองค์ท่านนะครับผมหรือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ได้ กราบบังคมทูลลานะครับเสด็จไปรักษาพระองค์นะครับผมณ มณฑลสุราษฎร์ธานีเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับ เนื่องด้วยพระองค์ท่านเนี่ยทรงประชวรด้วยโรคประจำพระองค์ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม ทรงมีพระราชนิพนธ์ ไว้ใน พระราชบันทึกส่วนพระองค์นะครับว่ากรมหลวงชุมพรนะครับผมทรงปฏิบัติ ตามคำแนะนำของ หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ชัยยันนะครับผมซึ่งเป็น นายแพทย์ ใหญ่ทหารเรือ ได้วินิจฉัยว่าพระองค์ท่านทรงประชวร ด้วยพระโรคเส้นประสาทไม่ปกตินะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงสังเกตว่า กรมหลวงชุมพรเริ่มพระดำเนินไม่ถนัดตั้งแต่ งานทำบุญคล้ายวันเกิดของเจ้าจอมมนาโมในรัชกาลที่ 5 เมื่อ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2465 นะครับผม พระองค์ท่านได้ประทับรักษาพระองค์อยู่ที่ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร มณฑลสุราษฎร์นะครับ จนกระทั่งนะครับ จนกระทั่ง สิ้นพระชนม์ในวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2466 เวลา 11:40 น.สิริพระชันษาได้ 42 ปี 5 เดือน มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ในวันที่ 24 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2466 ณ พระเมรุท้องสนามหลวงนะครับผม และกองทัพเรือนะครับได้ถือเอาวันที่ 19 พฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นวันอาภากรนะครับ ซึ่งนะครับก็เป็นที่ โศกเศร้าเสียใจนะครับผมของทหารเรือในสมัยนั้นนะครับผม และคุณูปการของพระองค์ท่านนะครับผมพระองค์ท่านเนี่ย ทรงได้ทำนุบำรุงนะครับ ในด้านมวยไทยนะครับงานศิลปะนะครับ และพระองค์ท่านเนี่ยก็ยังทรง มีงานนิพนธ์หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ และก็มีงานนิพนธ์นะครับผมที่เป็น เพลงนะครับคือเพลงดอกประดู่ซึ่งเป็นเพลงสัญลักษณ์ของกองทัพเรือนะครับ แล้วก็เพลงเดินหน้านะครับแล้วก็เพลง ดาบ คู่ชาติ ดาบของชาติไม่ใช่ดาบคู่ชาตินะครับ <laughs> ดาบของชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ แล้วก็ คัมภีร์ต่างๆนะครับคัมภีร์ต่างๆที่เป็นคัมภีร์แผนโบราณ ซึ่งเป็น งานพระนิพนธ์ของพระองค์ท่านนะครับ ชีวิตส่วนพระองค์ของพระองค์ท่านนะครับผมก็พระองค์ท่านเนี่ยทรง อภิเษกสมรสกับ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิพยสัมพันธ์นะครับผมและ หม่อมห้ามต่างๆนะครับและพระองค์ท่านก็มีพระ ราชโอรสและพระราชธิดานะครับผม ดังนี้นะครับผมก็คือ หม่อมเจ้า เกียรติอาภากรนะครับผม พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านะครับผม พระองค์เจ้า อาทิตย์ทิพย์อาภานะครับผมแล้วก็ หม่อมเจ้า รังสียานอาภากรนะครับผมเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นพระราชบุตรของพระองค์ท่านพระราชบุตรและพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระองค์ท่าน นะครับ ซึ่งถือได้ว่านะครับก็เป็น พระองค์ท่านเนี่ยก็ เป็นผู้ประกอบคุณูปการให้กับกองทัพเรือไทยนะครับผม พระเกียรติยศของพระองค์ท่านนะครับ ก็พระเกียรติยศของพระองค์ท่านก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แรกประสูติพระองค์ท่านเนี่ยก็เป็น ก็ ทรงพระนามว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์แล้วก็ทรงกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์และต่อมาก็ทรงก็เป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นพระราชประวัติ ของพระองค์ท่านนะครับผม ซึ่งก็จบไปแล้วนะฮะก็เป็น โดยสังเขปนะครับซึ่งเป็นพระประวัติของพระองค์ท่านนะครับผมใน EP นี้นะครับก็เป็น EP แรกของช่องครูโอขอ เล่าประวัติศาสตร์หรือช่องครูโอติดเล่าประวัติศาสตร์นะครับ ก็เป็น EP แรกก็มานำเสนอ องค์พระบิดาแห่งทหารเรือไทย ในวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าจะมาเล่า เรื่องอะไร ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ก็ขอ จบ การเล่าประวัติศาสตร์ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ